สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ <coughs> มาพ้อกับไร่แตงไทยคือเก่านะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเว้าเรื่องรถแม็คโครนะครับ ทีมงานรถแม็คโครเนาะ เขาเป็นหยังเขาคือกล้าตัดราคางานที่ต่ำกว่าเราได้นะครับ มีปัจจัยอิหยังแหน่ครับ ต้นทุนอิหยังแหน่ครับ เขาคือสามารถตัดราคางานเราได้นะครับ <coughs> คือค่าใช้จ่ายมันบ่บ่คือกันนะครับ เพราะว่าก็คือเอาจั่งผมเป็นเถ้าแก่เนาะครับ จั่งงานนี่เขาไปเปิดไว้ เขาไปเขาไปตีราคาไว้อยู่แค่แสนหนึ่งนะครับ อ่า เขาไปตีไว้แสนหนึ่ง จั่งผมไปไปเห็นเนาะครับ ผมก็สิไปตัดมาเฮ็ดเนาะ ผมไปตัดมาจักแปดหมื่นห้า เอ้า หลุดเขาจักหมื่นห้านะครับ เป็นหยังเขาคือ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 หลุดเจ้าของได้นะครับ เพราะว่าเจ้าของสงสัยมันใช้เครื่องคิดเลขคนละตัวเนาะครับ คำนวณเนาะ อ่า เราเราเราก็คือหนึ่งครับ คือเขามีรถแม็คโครนะครับ มีรถดัมเป็นของเจ้าของนะครับ มีรถเทรลเลอร์เป็นของเจ้าของ มีรถไถเป็นของเจ้าของนะครับ ซึ่งเขาสิได้เติมแต่ค่าน้ำมันกับค่าจ้างคนขับนะครับ คือเขาก็เลยเฮ็ดได้นะครับ แม่นครับกับกะก็คือผมว่านะครับ คือมีรถแม็คโครเป็นของเจ้าของนะครับ มีรถดัมเป็นของเจ้าของ จั่งรถดัมสามคัน เอ้า ทีมงานของผมเองเนาะ สมมุติว่าเป็นเป็นของผมเองนะครับ ไปตัดราคางานมาเฮ็ดนะครับ รถดัมสามคัน แมคโครคันหนึ่ง รถไถคันหนึ่ง ซึ่งก็ได้จกเงินจ่ายแต่ค่าน้ำมันกับค่าลูกน้องนะครับ ตีค่าน้ำมันกับค่าลูกน้องไปซะจักสามหมื่น เอ้า เต็มที่ เอ้า ค่าอยู่ค่ากินตีไปเต็มที่ มันก็สิเหลืออยู่ประมาณห้าหมื่นห้านะครับ กำไร อ่า เขาคือกล้าตัดมาเฮ็ดครับ ซึ่งเจ้าไปตีไว้ที่แสนหนึ่งนะครับ คือ อ่า จั่งผม มีแต่รถแมคโครเนาะครับ รถไถก็ได้ร่วม รถดัมก็ได้ร่วม ซึ่งแมคโคร แมคโครกับรถไถแบ่งกันก็เหลือแค่สี่หมื่นห้านะครับ เออ เหลืออยู่แค่ มันเงินแปดหมื่นเนาะ มันก็สิเหลือแบ่งกันคนละครึ่ง มันคันแล่นแบ่งครึ่งกันมันก็สิเหลืออยู่แค่สี่หมื่นคนละสี่หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ ซึ่งเราไปสี่หมื่นสองพันห้าร้อยซึ่งเติมน้ำมันก็หมดไปแล้วนะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ มันก็เลยเป็นแบบว่ามันเหลือน้อย มัน มัน มันบ่ได้รายเพิ่มนะครับ เพราะว่ารถดัมสมมุติว่าจ้างมาสามคันจั่งซี้ เขาก็เอาไปแล้วครับคันละหมื่นนะครับ ก็คือมันไปค่าใช้จ่ายนั่นครับ เขาก็เลยสามารถตัดราคางานได้นะครับ คือค่าใช้จ่ายมันบ่เท่ากันนะครับ คือจั่งของผมเอาผมมีรถแมคโคร รถแมคโครคันเดียว ผมได้มาสี่หมื่นผมเติมน้ำมันผมเสียแค่สองหมื่นนะครับ สมมติตีไปผมเสียแค่กำไรแค่สองหมื่น อ่ะจากผมเสียสองหมื่นรถดำ สมมติรถดำเขาก็บาทออกบาทนะครับ สมมติสามคันก็ตกคันละหมื่นน้ำมันเขาก็คันละห้าพันเขาปันกันไปครับ เพราะว่ามันตัวหารหลายนะครับ อ่าเขาก็หาคันละห้าพันเขายังค่อยสิอยู่ได้นะครับ เขาก็ขับเองมันก็เหลือหน่อยอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เหลือหน่อยอยู่แล้วเนาะครับ แล้วก็อีกเจ้าที่มาตีแค่แปดหมื่นห้าเป็นหยังคือได้เขาคือกล้าตีราคางานครับ ก็คือเขามีรถเป็นของเจ้าของเองทั้งหมดเลยนะครับ เขาอ่านไว้ณหม้องนี้นะครับ ซึ่งผมก็สิไปเฮ็ดจั่งซั้นมันก็สิเหลือน้อยนะครับ ก็เผลอๆบางงานก็แทบสิบ่คุ้มเนาะครับ ถ้าเกิดเราแบบว่า เป็นรถเรามีแต่คันเดียวโคโลนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถของเราเทิมเหมือนทีมทั้งทีมเลยเนาะครับ รถแมคโครรถดำรถไถ มันก็เลยสามารถเฮ็ดได้นะครับ ว่าเขาเป็นหยังเขาเฮ็ดได้ถืกก่อนครับ เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้เจ้าของงานเขาเจ้ากำหนดเป็นผู้กำหนดราคาเนาะครับ อ่าร้อยแปดสู้เฮ็ดได้บ่ อ่าสมมุติงานถ้อยร้อยแปดสู้เฮ็ดได้บ่ ถามเลยเด้ครับ ผมเฮ็ดได้ครับ แต่ว่าผมสิใส่ซ้ำเที่ยวสองร้อยบ่ได้เด้ครับ ผมก็ต้องเว้าให้เพิ่นไปว่า เพราะว่าค่าใช้จ่ายผมก็มีครับ ค่าลูกน้องผมก็มีน้ำมันผมต้องเติมครับ คันบ่ซั้นก็จ้างผมเป็นรายวันไปเลยครับ เหมารายวันก็ได้ครับ คันบ่ได้ราคาบ่ได้กันก็เขาก็สิหาเจ้าใหม่ ผู้ลางคนเพิ่นคิดว่าเพิ่นไปจ้างรถรถรถสามคิวเนาะครับบ่ได้ว่ากันเนาะ ก็สิว่าได้ถูกกว่าผม ก็รถห้าคิวนะครับ โอ้ยจ้างได้ถูกเขาก็แล่นรถละร้อยกว่าบาทหนึ่งสูสูคือแล่นสูคือสิเอาฮอดสองร้อยอ้าว ก็เบิ่งปริมาตรการนะครับ ไปจั่งแมคโครสองร้อยจั่งซี้ ลุ่มเข้าไปนี่มีแต่ล้นกระบะครับล้นเฟะเลยครับ คันใส่น้อยก็บ่คือครับ คือซึ่งมันรถใหญ่นะครับปริปริมาณกุ้งกีมัน มันใหญ่นะครับ ซึ่งรถน้อยเนี่ยตักไปปุ๊บดินมันส่งนะครับ ดินมันฟูขึ้นนะครับ รถน้อยสิบ่เปลียงดินนะครับ ตักดินหน้างานนะครับ แต่ว่ารถใหญ่จะเปลียงดินนะครับ เพราะว่าดินมันบ่แตกเป็นก้อนนะครับ ก็มันก็เหมาบ่คือกันเนาะ แล้วแต่เขตแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่เถ้าแก่แล้วแต่ทีมงานนะครับ บางทีมก็เขาคือเฮ็ดได้เจ้าของคือสิเฮ็ดบ่ได้ เอาเอาอยู่ที่ทุกคนไหวนะครับ ผู้ใดทีมงานใดไหวเท่าใดก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยแต่ละทีมงานนะครับ อ่าค่าใช้จ่ายคนงานอาจสิจ้างบ่เท่ากันก็ได้ จั่งแมคโครขับจั่งซี้ลางทีมก็จ้างหกร้อย เอาจั่งจั่งลางทีมเขาก็จ้างหกร้อยจ้างห้าร้อยนะครับจ้างรายเดือนเดือนหมื่นแปด แต่ว่าจั่งผมจ้างนี่ผมก็จ้างแปดร้อย มื้อใดเหมาได้ก็ได้ได้พันหนึ่งมื้อใดเฮ็ดงานได้หลายก็ได้ให้หลาย นะครับก็ฝีมือก็ขึ้นอยู่กับฝีมือผู้ลางคนก็ เฮ็ดถูกก็บางเที่ยก็บ่มีคุณภาพเนาะครับเฮ็ดลวกเอานะครับ เฮ็ดกินนะครับก็เฮ็ดเป็นอยู่ครับแต่ว่าผมบ่เอาเปรียบนะครับเพราะว่าเขาสิเว้าปากต่อปากนะครับ ซึ่งเขาก็สิเว้าปากต่อปากเนาะ โอ้ยซุมนี้มันเฮ็ดนั่นดอนใส่น้อย นะ บ่ว่าเจ้าของจ้างถูกเด้โอ้ยมันใส่น้อย เอออยากให้บทผมใส่ให้หลายผมก็ใส่ได้ครับแต่ว่าราคาขอราคาครับผมก็ใส่ตามราคาเนาะ ผมแล่นเที่ยวสองร้อยห้าสิบสองร้อยสามสิบจั่งซี้ ผมก็ยัดไปห้าตักคันอยากได้เที่ยวสองร้อยผมก็เฮ็ดให้ได้คือกันครับผมก็ต้องโหลดสเปกลงมาอีกเนาะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเบิ่งทางเบิ่งหยังแล่นออกเนาะ แล้วแต่ต้นทุนของคนแต่ละทีมงานนะครับปัจจัยนะครับ แล้วก็คือ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือรถแมคโครเขาประหยัดนะครับรถร้อยยี่นะครับประหยัดนะครับ ประหยัดนะครับตักตักดินใส่น้ำประหยัดนะครับ แต่ว่ามันก็สิเสียเปรียบอยู่หม้องหนึ่งคือตอนไปม้างป่ากับขุดสาเนาะ เว้าพื้นหม้องจบมันก็จบ ถ้าเกิดตักใส่น้ำก็ร้อยยี่แหล้วครับเก่งสุดแล้ว ไวครับ แต่ว่าผมเอามายกอ้อยเนาะผมก็บ่ได้ซีเรียสหม้องหั้นนะครับ ก็คือรถผมเอามาใช้ยกอ้อยเนาะ ก็เขาอาจสิเติมน้ำมันมื้อละสองพันถึงสามพันเอาเต็มที่สามพันนะครับ ของผมนี่บ่ได้เด้ครับต้องมื้อละสี่พันพู้นเด้ครับ กินกันไปแล้วครับพันหนึ่งครับว่าไงครับ สองร้อยครับร้อยก็กินกันไปเกินกันมื้อละพันเนาะ แต่ว่าก็คือจั่งเขาจ้างรายวันล่ะครับ เสารายวัน สมมุติเอารถร้อยยี่เขาเอามื้อละหมื่นนะครับ ของผมรถสองร้อยมื้อละหมื่นมื้อละหมื่นสอง จ้างผมมื้อเดียวจบนะครับ หมื่นสองมื้อเดียวสมมุติว่าเออเช่าผมมื้อเดียวหมื่นสองจื้อจบหมื่นสอง จ้างร้อยยี่ เขาเอาเท่าไหร่ครับเขาซัดไปสองมื้อครับ มื้อละหมื่นเขาซัดไปสองหมื่นนะครับว่าจ้างได้ดี จ้างได้ถูกกว่ารถ ก็ต้องเบิ่งปริมาณรถพร้อมครับรถ ก็บ่ได้ว่ากินกันนะครับว่าเรื่องรถน้อยรถใหญ่ก็คือ งานใหญ่เขาก็ต้องใช้เหมาะเหมาะกับงานใหญ่งานน้อยเขาก็เหมาะกับงานน้อยครับแต่ว่าก็คือจั่งเขาเช่ากันเนาะ เอาจั่งม้างป่านี่ครับ คันรถใหญ่นี่มื้อเดียวครับคันรถน้อยมื้อครึ่งครับคันจ้างรายวันใส่กันรถน้อยเขาก็ซัดไปสองหมื่น เขาว่าได้ดีครับ ผู้จ้างก็ว่าได้ถูกนะครับ ผมก็ บ่โหลดบ่หยังครับผมก็คือราคาตายตัวนะครับเต็มสเต็ปนะครับ ม้างป่าม้างหยังผมก็ตายตัวนะครับ ขุดดินขุดหยังก็ คือมันมีเรตของเจ้าของอยู่เนาะครับ แม่นเราบ่ได้เจ้านี้เราก็ไปเอาเจ้าอื่น แม่นเขาเฮ็ดกินบ่แล้วเขาก็ หากินบ่ได้อีกนะครับคือ ก็หมดโอกาสนะครับหมดโอกาสหมดงานนะครับ ซึ่งเราก็ อาศัยงานแหน่ ตอดๆแตดๆคนเว้าปากต่อปากนะครับ งานก็เล่นผู้ใดก็เล่นโทรศัพท์เนาะ ลงแม่งโลด Facebook ครับบ่ต้องย้านครับ Facebook น่ะลงนำมันส่ำตีกลองเพลพู้นครับ ให้ซุมใดเฮ็ดแพงให้มันราคามันซักง่ายๆพู้นครับ เฮ็ดแพงเฮ็ดถูกแต่ว่าผมก็บ่เฮ็ดถูกแล้วก็บ่เฮ็ดแพงนะครับผมเฮ็ดอยู่กลางๆนะครับราคากลางนะครับ ผมสิแบบ ขอยืนราคากลางนะครับ คันหลุดก็คือบ่บ่บ่นั่นครับบ่ไหวครับ เพราะว่าผมก็มีค่าใช้จ่ายค่าลูกน้องนะครับรถผมก็กินหลายผมบอกเลยว่ารถผมกินหลายผมว่าส่ำนั้นแหละ คันอยากให้ได้นั่นก็จ้างผมรายวันเอาน้ำมันเติมเอาครับ คันราคาตกลงบ่ได้จั่งใดครับ ก็จั่งม้างป่าเนาะครับสมมุติว่าไปถอนตอเอาเอาเอาจั่งสิไปถอนตอยูคานี่ครับ สองร้อยรุ่นนี้นี่ สมมุติว่าถอยถอนได้เนี่ยเอา เก่งเต็มที่แล้วครับ มื้อละสี่ไร่ครับเอาเต็มที่มื้อละสี่ไร่ ก็จ้างรายวัน เอาวันละวันละหมื่นสองสี่สามสิบสองกับหมื่นสองครับ บัดนี้รถน้อยก็จ้างเขาไปหมื่นหนึ่ง ซึ่งงานเนื้องานมันสิบ่หลายนะครับ เข้าใจคำว่าเนื้องานเนาะครับ ตักดินเคลียร์ดินหั่นคือจั่งจ้างคูโบต้าแหล้วครับ ไปทอยดินนี่ครับสามสิบเมตรนี่ครับ จ้างเขาสามพันเขาซัดเอาสองมื้อ สมมุติมื้อละสี่พันห้าเขาซัดเอาเก้าพัน คันผมไปเอาผมเอาห้าพันว่าจ้างแพงแท้เดี๋ยวไปจ้างรถน้อยมาทอยก็ได้ดอกมื้อละสี่พันห้ามื้อเดียวก็แล้ว แม่นอยู่ครับแต่ว่าเขาดึงเขาซัดมือเขาโยนจักเที่ยครับจั่งค่อยสิฮอดครับสามสิบเมตรนะครับ เออคันจั่งให้ผมไปก็ผมก็เหวี่ยงเอาครึ่งมื้อก็แล้วนะครับ ก็ มือมันยาวนะครับเขาก็คำนวณมาแล้วเนาะรถใหญ่กับรถน้อยเนาะครับ คันคันรถน้อยเขาก็เช่ากันมื้อละสี่พันห้านะครับเขาก็เล่นไปสองมื้อครับ เขาดึงเกมเนาะ แต่ว่าคันให้ผมเหมาผมก็เหมาผมก็เหมาไปเลยครับ อ่า จั่งดึกเหวี่ยงดินโยนดินข้ามฟากข้ามหยังนะครับ ก็ ไปตีราคาแข่งกันกับกับรถน้อยละ เขาไปดึกไปเก้าพันครับ ลาบบันแมวตอนนะครับอันนี้ก็เว้าไว้ครับ มันก็ต้องเหมาะกับหน้างานนะครับรถน้อยสิมาเหวี่ยงไกล สู้รถใหญ่ ไปก็บ่ได้ว่ารถใหญ่ดีเสมอนะครับซองแคบซองหยังรถน้อยก็เข้าได้ดีก็นะครับคือให้มันเหมาะกับงานเนาะครับ อ่าจั่งผมไปเหมางานนี่ ผมกะเบิ่งแล้วล่ะครับสองชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่ง ผมเหมาเขาไปเท่าไหร่วะผมเหมาเขาไปห้าพันเขาว่าแพงครับ ไปเอาโคโบต้า สี่ตันมาเฮ็ดนะครับมื้อละสี่พันห้าครับ บ่แพงครับเขาซัดไปสองมื้อเรียบร้อยครับ บ่แพงดอกเขาดึกเอาสองมือครับ ตกไปเก้าพันหมดครับบ่แพงจ้างเขาบ่แพงครับจ้างผมนี่แพงโลด บ่ว่าไปเบิ่งงานนี่โอ้จ้างผมนี่แพงโลดหรอกผมก็ บ่นั่นครับเพราะว่าผมก็ไปมีงานทางหน้าเจ้าของอยู่แล้วครับ คืองานมันเกิดตลอดนะครับงานเจ้าของ ถ้าเจ้าของเฮ็ดดีเฮ็ดหยังจั่งใดเขาก็ท่าครับ แม่นเราไปเบิ่งงานไว้แม่นเรานั่น ลางเจ้านี่เขาเชื่อผมจนเขาโอนเงินมาถิ่มไว้นะครับ เจ้าว่างมื้อใดเจ้าเข้าไปเฮ็ดโลดโอนเงินมาถิ่มไว้ให้เลยครับ ผู้ลางคนที่แบบเขาเคยใช้บริการเจ้าของแบบเคยนั่นเขาโอนเงินมาถิ่มไว้ให้เลยครับเขาบ่ได้ซีเรียสซ้ำ แค่เขาว่าเออถมหม้องนี้หม้องนี้ระดับได้หม้องนี้เขาโอนมาให้ครับ คันเฮ็ดอยู่กับเขาดีเนาะจ้างเที่ยที่สามเที่ยที่สี่นะครับคันเฮ็ดเขาดีนะครับ คันเฮ็ดเขาบ่ดีเขาจ้างเที่ยเดียวเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าผมก็บอกเพิ่นอยู่ว่าผมขอราคากลางนะครับผมบ่เฮ็ดถูกบ่แพงนะครับ เอาฝากไว้นะครับ อาชีพรถแม็คโครเนาะการตัดราคาเดี๋ยวก็ว่าเขาตัดงานนะครับฟังไว้นะครับต้นทุนแต่ละคนปัจจัยแต่ละคนมันบ่เท่ากันนะครับ บางที่เขาอาจสิแบบมีบ่อน้ำมันเป็นของเจ้าของก็ได้มั้งครับ เขาอาจสิซื้อน้ำมันลิตรละยี่สิบห้าบาทก็ได้ครับ เขาอาจสิซื้อลิตรละสามสิบมาเติมก็ได้ครับ ลูกน้องเขาอาจสิกินเหล้ากินเบียร์เนาะครับทีมงานเขาอาจสิแบบ กินน้ำเปล่าครับหรือกินป่นปลาไปจั่งซั้นครับ ทีมงานเขามันก็กินลาบงัวเนาะมันก็เลยเป็นแพงเป็นธรรมดาครับ แล้วแต่ปัจจัยนะครับการอยู่การกินของทีมงานแต่ละทีมเนาะมันก็บ่คือกันนะครับมันเว้าบ่ได้นะครับ บางทีมก็เลี้ยงลูกน้องอยู่ดีกินดีนะครับ บางที่ก็เขาก็นั่นนะครับ ฝากไว้นะครับ มันบ่มีหยังเฮ็ดให้มันถูกใจหมดซุผู้ซุคนได้นะครับ ให้ปรับจูนเข้ากันได้มันจั่งค่อยบ่ได้ผิดกันนะครับอยู่นำกันนำทีมงานเนาะ เอออันไหนบ่ดีก็บอกกันครับบ่แม่นเถียงกันกู้ๆกักๆหมดผมพากันเถียงกันอยู่ครับ บ่แม่นหยังเดะเถียงกันเว้าเล่นเว้าหยอกกันซื่อๆเดะครับอันหมู่ร้ายให้กันนี่ แต่ว่าก็อยู่นำกันคือเก่าล่ะ ร้ายโก๊ะๆแก๊ะๆก็คือเก่าล่ะครับ รักกันไว้ดีกว่าชังกันเนาะครับ หายากครับหาลูกน้องบอกเลยครับ บ่ได้หายากครับหาคนมาอยู่นำมาใช้ช่วยนี่จั่งของผมนี่เอาผมบอกเลยครับ รถจอดเต็มบ้านลูกน้องก็บ่มีนะครับ ก็เขาเจ้าก็มีงานไผงานมันเนาะก็มีก็จั่งค่อยร่วมกัน ผมนี่บ่มีเคยว่าครับ ก็เว้าหยอกหยอกซื่อซื่อดอกบ่ได้ว่าอั่น ด่าจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดดีบ่ดีผมบ่ได้ว่าครับ คือมันอยู่นำกันนะครับก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปครับ เอาฝากกดไลค์กดติดตามน้ำนะครับ เดี๋ยว คันนี้เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปโรงงานบัวไร่นะครับมื้ออื่น ผมถ้าผมถ่ายคลิปไว้ผมอาจจะมาลงบัดหลังก็ได้ครับเพราะว่า เน็ตผมมันบ่แรงไหมครับ คันนี้ มากไฟเดี๋ยวจะมากไฟไปโรงงานบัวไร่นะครับ แล้วก็ เลือกต่อนะครับเดี๋ยวถ่าไปเบิ่งนะครับเลือกต่อสิบไร่เดี๋ยว เอารถไปลงสองคันนะครับมากที่กับมากไฟเดี๋ยวเอาไปเทสระบบให้เบิ่งครับเพราะว่าก่อนออกงานไปเซาอ้อยเนาะ งานเซาอ้อย งานเซาครอบเซาไปยกอ้อยนะครับ เดี๋ยวสิเอาออกไปเทสระบบทั้งสองคันนะครับเพราะว่ามันก็จ่อมือเข้ามาแล้ว นะครับ คันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับไปยกอ้อย แต่ว่าก็ต้องเอาเทสกาว่าเขามั่นใจที่สุดนะครับหม่องใดมัน ตกบกพร่องสายใดสายหัวท่อดอกท่อน้ำ น้ำมันเคียง สายกงสายไฟก็ต้องได้เดินไว้นะครับเพราะว่ามันยกอ้อยยามคืนเนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับ